หวานย้อยหยด เธอยิ้มอย่างหวานย้อยหยด ถ้าเกิดว่าเราเอาเพลงเทียนมีมีมาเขียนเป็นเนื้อภาษาไทย คือเถียนเนี่ยมันแปลว่าหวาน เทียนมี่คือหวานเยิ้ม หวานย้อยหยดอะหนีเซี่ยวเซี่ยวแปลว่ายิ้มครับ ใส่เตอะจุดๆเข้าไปคือยิ้มอย่างจุดๆๆยิ้มอย่างเถียนมีมี่คืออะไรอ่ะ ยิ้มอย่างหวานย้อยหยดนึกออกปะใส่ไปเลยเนื้อเพลง หวานย้อยหยด เธอยิ้มอย่างหวานย้อยหยด <laughs> ต่อมาทุกคน好像好像ก็คือว่าเหมือนกับว่าราวกับว่า花儿จริงๆก็คือควาที่แปลว่าดอกไม้นั่นแหละ花儿ก็ความหมายเดิมคือดอกไม้ไข่แปลว่าเปิด แต่ถ้าดอกไม้มันไข่คืออะไร ดอกไม้มันบานใจคืออยู่ที่หรืออยู่ในชุนก็คือชุนเทียนฤดูใบไม้ผลิฟงคือลม เพราะฉะนั้นครับชุนฟงก็คือลม ฤดู ใบไม้ ผลิส่วนหลี่คือแปลว่าใน好像花儿开在春风里，开在春风里ราวดอกไม้บานฤดูใบไม้ผลิฤดูใบไม้ผลิ 在哪里คำนี้ง่ายมาก อยู่ที่ไหน见过你见แปลว่าเจอถูกป่ะ แล้วก็ verb อะไรบวกด้วยคำว่า过ก็คือเคย เพราะนั้น见过คือเคยเจอ在哪里在哪里见过你ที่ไหนวะเคยเจอเธอที่ไหนวะ你的笑容笑容ครับ แปลว่า รอยยิ้ม你的笑容รอยยิ้มของเธอ แต่ในเพลงหลาย ๆ ครั้งครับ เขาจะออกเสียงเตะเป็นติ ซึ่งความหมายเหมือนเดิม你的笑容这样แปลว่า แบบนี้熟悉แปลว่า คุ้นเคย ซึ่งคุณเติ้งลี่จวินเขาออกเสียงไว้ว่า熟悉อันนี้ก็ไม่ได้ผิดอะไรนะครับ ออกเสียงได้เหมือนกัน一时บ่งบอกเวลาแค่ชั่วคราวสั้นๆ ปันจะให้เป็นคำว่าไปชั่วขณะแล้วกันนะ ส่วน想不起อันนี้แก้นิดหนึ่งต้องเป็นปู้想不起แปลว่า คิดไม่ออก ก็คือ เอ๊ะ เคยเจอเธอที่ไหนนะ ฉันคิดไม่ออกเลยแหมเห็นไหม你的笑容这样熟悉，我一时想不起มันบิดคำเป็นความหมายไทยให้นิดหนึ่งว่า รอยยิ้มเธอฉันว่าฉันจำได้นะ เคยเจอเธอที่ใดนอ อันนี้ดัดแปลงนิดนึงอ่า在梦里梦แปลว่าความฝัน เพราะฉะนั้นครับ在梦里คืออะไรฮะ ในความฝัน我一时想不起啊在梦里เคยเจอเธอที่ใดหนออ้อในมาโน ไปกันต่อ梦里梦里见过你梦里ในฝัน梦里ในฝัน见过你เคยเจอเธอ甜蜜笑得多甜蜜笑แปลว่ายิ้มถูกปะตัว甜蜜ในที่นี้คือ很甜蜜นั่นแหละคือมันมากๆเลยหวานมากๆเลย梦里梦里见过你甜蜜笑得多甜蜜มโนมโนว่าเจอเธอ ยิ้มเธอยิ้มเธอหวานเกินเบอร์是你ใช่เธอ是你ใช่เธอ梦见的就是你梦见的ก็คือที่เจอในฝัน就是你ก็คือเธอใช่เธอใช่เธอที่ฉันมโนใช่เธอหวานย้อยหยดเธอยิ้มได้หวานย้อยหยดราวดอกไม้บานฤดูใบไม้ผลิฤดูใบไม้ผลิที่ไหนวะเคยเจอเธอที่ไหนวะรอยยิ้มเธอฉันว่าฉันจำได้นะเคยเจอเธอที่ใดหนออ้อในมาโนมาโนมาโนว่าเจอเธอยิ้มเธอยิ้มเธอหวานเกินเบอร์ใช่เธอใช่เธอที่ฉันมโนใช่เธอ